แต่ว่าเรื่องเริ่มต้นก็คือเรื่องนี้ครับอยากคุยหน่อยก็คือมันมีประเด็นเกิดขึ้นมาบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับหมูเด้งก็คือองค์กรเกี่ยวกับเรื่องของพิทักษ์สัตว์เขาออก
อืม
อืม
มาพูดถึงเรื่องของหมูเด้งว่าที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเหมือนกับทรมานสัตว์เลยเอาหมูเด้งเนี่ยเอามาเรียกเสียงหัวเราะเอามาหากินต่างๆนานาเขาอยากให้หมูเด้งเนี่ยได้รับการดูแลอยากให้ไปอยู่ในป่าอยู่กับเพื่อนที่เป็นสัตว์ต่างๆนานาทางฝากฝั่งของคนที่ อาจจะไม่ได้เห็นด้วยก็บอกว่ามึงบ้าเปล่าประมาณเนี่ยหมูเด้งถูกเลี้ยงมาอยู่ในสวนสัตว์จะเอาไปปล่อยป่าแล้วหมูเด้งเนี่ยก็ดูได้รับการดูแลอย่างดีไม่มีใครทำร้ายรังแกมีแต่คนให้ความรักพี่มองยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้โวกเกินไปไหมแบบว่าโอ้โหบ้าอนุรักษ์เกินไปไหมหรือจริงๆแล้วสัตว์ควรอยู่ในป่าจริงๆ
อืม
แยกผมว่าแยกเป็นประเด็นนะครับ สัตว์สำหรับการอนุรักษ์สัตว์สำหรับที่อยู่ในสวนสัตว์เพื่อการอนุรักษ์คุณต้องแยก segment ให้ชัดเจนกับสัตว์ที่ควรจะอยู่ในป่าผมเห็นควรด้วยว่าสัตว์มันควรจะอยู่ในป่าอยู่ตามธรรมชาติที่ดีเพียงพอแต่มันก็มีสัตว์บางประเภทที่มันกำลังจะสูญพันธุ์และจำเป็นต้องอนุรักษ์ไว้ แล้วสัตว์ในสวนสัตว์อย่างสวนสัตว์เนี่ยถ้าเกิดเขาดูแลดีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของงานวิจัยเพื่อต่อยอดเพื่อลงไปศึกษาเขาเพื่อจะทำยังไงให้เวลาสัตว์กลับไปอยู่ในผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมันก็เพื่อการศึกษาด้วยไม่ใช่แค่มาเปิดโชว์เพื่อเรียกเงินเพียงอย่างเดียวแล้วก็ส่วนสวนสัตว์เนี่ยดีไม่ดีผมว่ามันก็ต้องแยกเคส by เคสดูกันเป็นเคสเคสไปอะนะฮะอย่างเขาเขียวหรือหลายสวนสัตว์เนี่ยเขามีการดูแลสัตว์อย่างดีนะฮะแล้วก็อย่างในงานวิจัยหลายตัวที่ผมไปดูมาเนี่ย สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ยเขามีงานวิจัยมาว่ามีความสุขมากกว่าสัตว์ที่อยู่ในป่าอีกนะฮะ เพราะหนึ่งอัตราการเจริญเติบโตความสมบูรณ์หรือแม้กระทั่งช่วงชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็การปลอดภัยจากสัตว์ผู้ล่าเนี่ยเขาสามารถมีชีวิตที่ยืน สัตว์ประเด็นสัตว์อยู่ในสวนสัตว์เนี่ยคนมักเอามุมมองของความเป็นมนุษย์ที่ต้องการอิสรภาพเนี่ยเข้าไปสวมทับ แต่ในความเป็นสัตว์เนี่ยเขาไม่ได้มีมุมมองเรื่องอิสรภาพเสรีภาพเหมือนอย่างมนุษย์ทั่วไปกินอิ่มนอนหลับมีอาหารสามารถแพร่พันธุ์สืบพันธุ์ได้คือมันก็จบแล้วนะฮะส่วนในส่วนของพีต้าเนี่ยที่เขาจะเรียกร้องผมว่าไปเรียกร้องในกระบวนการของเคสอื่นๆดีกว่าผมว่าองค์กรมีประโยชน์นะฮะแต่ว่าผมว่าใช้ให้มันถูกเรื่องเรียกร้องให้มันถูกวิธีถูกหลัก ไม่ใช่มาเรียกร้องในส่วนของหมูเด้งที่มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อการอนุรักษ์เพราะเขาใกล้จะสูญพันธุ์แล้วแล้วก็อย่างสวนสัตว์เขาเขียวผมว่าเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะไม่น่าจะต้องมาเรียกร้องถ้าเกิดอย่างเป็นประเด็นในประเทศไทยก็น่าจะเรียกร้องหาแสงกันไปหน่อยแล้วล่ะนะฮะพี่ออมว่ายังไงพี่
คือ ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะ ที่มันต้องมีคน
<laughs> พี่ออมบอกว่ามึงปลุกกูมาคุยอะไรเนี่ย
มัน มึง
ปรุงมาดูหมูเด้ง
จะต้อง
คุย เรื่อง
ไม่ผมก็รู้สึกว่าโลกใบนี้มันมักก็จะมีคนเห็นต่างกับ สิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ นะครับมันก็เป็นความสวยงามอย่างหนึ่งแต่ว่าคือถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่า
เออ
สวนสัตว์ก็คงไม่มีเลยบนโลกใบนี้
อืม
เนาะเพราะสวนสัตว์ที่มีขึ้นมาเพื่อให้ เด็กนั้นเข้ามีสามารถมีที่ที่จะไปศึกษา มีประวัติต่างๆเนี่ยมันก็มีไม่ได้เพราะว่าคุณก็ต้องบอกว่าสัตว์มันไม่ควรจะมาอยู่ในตู้สัตว์ไม่ควรอยู่ในกรง หรือแม้กระทั่งอควาเรียมที่เป็น
อืม
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ให้ คนเข้าไปศึกษาต่างๆนะครับป่าโกงกางหรือว่ามีป่าชายเลนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่ศึกษาเนี่ย สัตว์น้ำมันก็มีไม่ได้เพราะว่ามันก็ควรจะปล่อยให้เขาไปอยู่ในธรรมชาติไหม นะครับแต่ว่าผมก็คิดว่า
อืม
อย่างสวนสัตว์อย่างน้องฮิปโปน่ารักคนนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ย ก็ ผมก็เข้าใจนะกับคนที่มีความเห็นแบบนี้แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็ คงต้องแยกแยะเพราะว่าอะไรที่อยู่ในสวนสัตว์ผมก็คิดว่า ในมุมของการศึกษา ด้วยมันก็มีความจำเป็นที่คงยังต้องมีเพราะว่าคงไม่มีใครที่จะไปศึกษาฮิปโป ในธรรมชาติจริงๆหรือเปล่าผมก็
อืม
คิดว่ามันก็คงยากหรือแม้กระทั่งเสือสิงโตหรือสัตว์ร้ายอย่างอื่นๆเนี่ยมันก็มีอยู่ในสวนสัตว์อ่ะ ถ้าคนที่มองว่าสัตว์มันควรไปอยู่ในป่าสัตว์ป่ามันควรอยู่ในป่ามาเอามาขังทำไมมันก็มีไม่ได้นะ
อืม
มันก็มีไม่ได้
อืม เฮ้ยผมอยากถามเรื่องหนึ่งก็คือถ้าคนมันไปดูน้องหมูเด้งเนี่ยมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะหนาแน่นแบบโอ้โฮแห่กันไปทุกวันทุกวันแน่นๆอันนี้มันจะมีผลกระทบกับตัวของสัตว์ไหม
ผมว่านี่อยู่ที่กระบวนการจัดการแล้วล่ะ ถ้าเกิดมันทำแล้วมีผลกระทบผมก็ไม่เห็นด้วยนะ คุณก็ต้องไปพูดถึงกระบวนการจัดการใหม่และการจัดสรรคิวเพื่อให้น้องได้พักผ่อนจำนวนคน
ใช่
อืม
ที่จะเข้าไปต่อวันแต่ละช่วงเวลาควรมากน้อยเท่าไหร่
อืม
ถ้าสัตว์มันตรวจแล้วมีภาวะเกิดความเครียดขึ้นมาเนี่ย มันก็ควรจะมีวิธีการอะไรเงี้ย แต่ถ้าวันนี้มันยังไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ ผมว่ามันก็ต้องแยกเป็นเคสเป็นประเด็นไปอ่ะ
อืมโอ้ไอ้เราเพิ่งคุยหมู
จริงๆผม
อ่ะพี่ออมก่อนเลย
ก็ไม่ได้ศึกษาก็คือผมเองก็ ไม่ได้ศึกษาเรื่องสัตว์สักเท่าไหร่เนาะเพราะนั้นเนี่ย
อืม
ก็พูดตรงๆก็ไม่รู้
<chuckles>
เสียงอู้อี้เดี๋ยวผมออกแล้วเข้ามาใหม่นะแป๊บหนึ่ง
เหมือนกันว่ามันคิดยังไง อ่า
ได้อยู่ของอ่า
ไม่เออ ผมว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ฮิปโปเนี่ยมันคิดยังไงมันชอบคนเยอะหรือชอบคนน้อยแล้วว่าคนเยอะจะทำให้รู้สึกมาลุกลานชีวิตมันหรือว่า
เออ <chuckles>
ก็แต่ที่ผ่านมาก็ดูจากทีวีก็ดูมัน happy ดีนะแต่ว่า
เออเออเออ
ก็ไม่รู้หรอกมันคิดยังไงอ่ะพูดตรงๆก็ไม่รู้หรอกมันคิดยังไงก็เหมือนกับมันก็เหมือนเป็นช่วงๆบางที่ก็มีเพนกวินที่น่ารักมาคนก็แห่กันไปดู
เออ เออ เออ
เนาะมีสัตว์อะไรน่ารักน่ารักก็มีไปดูแต่ว่าถามว่าอันนี้มันก็คงไม่ได้ไปใกล้ชิดถึงขนาด ไปจับ ได้ไหมไปจับไปให้อาหารกับมืออะไรมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามจับเขาห้ามจับ
มันก็คงมีสเปซระดับหนึ่งที่จะ
อืม
เว้นระหว่างสัตว์กับคนอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ส่วนตัวก็ไม่ทราบจริงๆว่า น้องฮิปโปเขาจะอึดอัดหรือเปล่า
อืม ก็ต้องดูมาตรฐานผมคิดว่าเขาคงมีมาตรฐานแหละแล้วไอ้องค์กรนั้นก็คงเอามาตรฐานสากลมาวัดอ่ะผมก็ไม่รู้นะ
ใช่ใช่มันคงต้องมีมาตรฐาน
ก็อย่างที่พี่ออมบอกไอ้เราก็ไม่เคยเป็นสัตว์ไม่เคยเป็นฮิปโปอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันหนาแน่นหรือไม่หนาแน่น
ใช่ใช่
แต่ก็ นั่นแหละ
เขาอาจจะชอบก็ได้เขาอาจจะชอบก็ได้เขาอาจจะเป็นแบบ
ในมุม อืม
เป็นฮิปโปที่ต้อนรับแขกเป็นสัตว์ประเทศที่มีสปีชีส์ในการต้อนรับแขกสูง
อืม อืมอืมอ่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาอาจจะชอบก็ได้